สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการผ่านด่าน 10/2 ในเกม 12หางออนไลน์นะครับ คลิปนี้ก็จะมี 3 ส่วนนะครับ ก็คือเงื่อนไขของด่าน การเตรียมการ แล้วก็ทิปเสริมนะ เงื่อนไขของด่านนี้ก็คือเราต้องฝึกทหารเสือทั้งหมด หรือเอาง่ายๆก็คือทำให้ HP พวกเขาเนี่ยหมดเป็นจำนวน 24 นาย จากนั้นอยู่รอดให้ถึง 6 นาทีนะครับ แล้วคุณก็จะผ่านด่าน แต่มีคำเตือนว่าห้ามตีป้าอีฟที่จะออกมาช่วยตอนหลังนะ เพราะถ้าป้าอีฟ HP หมดเนี่ยจะทำให้ mission fail ทันทีเลย และมีเงื่อนไขสำคัญที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือทหารเสือในแต่ละรอบเนี่ยจะเกิดแบบสุ่ม ซึ่งบางรอบจะมีทหารเสือดาวเกิดเยอะก็จะทำให้ผ่านยาก แต่รอบที่เกิดน้อยก็จะทำให้ผ่านง่ายนะครับ เช่นตัวอย่างในคลิปนี้เลย
Oh my God! Oh my God!
ส่วนต่อไปจะเป็นการเตรียมการนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเป็น patch เวล 65 เพราะงั้นเนี่ยแนะนำให้มีตัวตีเป็น damage attack 2ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวใบแพนด้าหรือว่ากระต่ายปืนลูกซองนะฮะ อย่างที่2เลยคือให้ตัว damage พกยาเลือด 800 บวกกับแซนด์วิชอย่างละ 2 อันนะครับ ส่วนตัวเวทหรือตัวที่ไม่มี Attack เนี่ยแนะนำไม่จำเป็นต้องพกนะครับ ให้เดินเล่นจนแบบรอผ่านด่านไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ damage attack ไปนะด่านนี้ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นทิปเสริมก็คือวิธีเพิ่มโอกาสต่างๆ ในการผ่านด่านให้มากขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยก็คือยาเพิ่มเลือดกระต่ายนะ เป็นยาที่กระต่ายสามารถ craft ได้ และก็ไม่ cooldown ทับกับยาจากร้านด้วยครับทำให้สามารถเพิ่มเลือดได้ 2 เด้งนะ อย่างที่ 2 ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถกดเหรียญเพื่อเรียก NPC มาช่วยได้เนี่ย แต่เราสามารถกดระเบิดที่ตุ่น craft ได้นะครับ มีทั้งระเบิดไฟ ระเบิด power ระเบิดสกัดจุด และระเบิดที่ผมแนะนำที่สุด ระเบิด blind มันทำให้เป้าหมายติดสถานะตราผ้ามัวทำให้ตี miss อย่างรัวๆแบบไม่หยุดเลย
Wow.
นานด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคนในทีมทั้ง 3 พกระเบิด blind ทั้งหมดเลยก็จะสามารถใช้วนกันได้อย่างต่อเนื่องทำให้ทหารตี blind แบบรัวๆนะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลย แต่อันนี้ผมเล่นคนเดียวไงแบบว่า จากที่ผมเล่นแนะนำดูสคริปต์แป๊บนึง จากการใช้ทิปเหล่านี้เนี่ยทำให้บางรอบที่ทหารเสือดาวเกิดน้อย ผมสามารถโซโล่ได้ถึง 20 ตัว โดยมีการกดยาใช้แซนด์วิชและก็ใช้ระเบิดช่วยเหลือ และถ้ามีตัวตี 2 ตัวเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ด่านที่ยากเย็นอะไรมากมาย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเหล่าสัตว์หางทุกท่านนะ และถ้าใครมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตรึงไว้ให้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ผ่านกันทุกคน สวัสดีครับ ลืมไปต้องการ trick การผ่านด่านไหนอีกบอกมาได้นะเผื่อผมรู้ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ